ไปเดินดูของของขวัญให้ลูกกันค่ะ ในงานวันคริสต์มาสนะ
I would like to look at. Hey,
Yes.
what's the bin?
The truck.
Bin
Choose one. What you like. ลิงน้อย ลิงน้อย ตุ๊กตาน่ารัก น่ารัก เออ <laughs> Lovely.
Bin lorry. Bin lorry.
Uh, the bin lorry.
Does he want one? Because he likes watching the bins.
Yeah. Yep. Wow. รถดำอันใหญ่ มีหลายสีเลย เออ
Right.
ปืนใหญ่ ปืนอันใหญ่
Looking for like a scale extra
เออ
Look.
แล้วกัน Big gun. Wow, the big one. รู้สึกว่าจะตื่นเต้นกว่าลูก ตุ๊กตาน้อยตัวน้อยน้อย อ่า หรือจะเป็น อันนี้อะไร รถไฟเหรอ อืม เยอะมาก อันนี้ทุกคนแค่เดินผ่านมันก็มีเสียง เออ
Look at that.
โอ้ เครื่องบินอันใหญ่ Big aeroplane the truck เอ อ
You want that or what? That's it. You know having that one. That's enough.
รู้สึกว่าพ่อมันจะจะชอบมากกว่าลูก เออ
What have you got something for the kids?
ไดโนเสาร์สัตว์ต่างๆ อ่า giraffe ไดโนเสาร์รถแข่งทุกคน รถสวยๆ เออ ปืนอีกแล้วครับ ปืนใหญ่ครับ อันนี้รถ รถถังใหญ่ ว้าวลูกทุกคน รถถังอันใหญ่
You got anything for the kids or what?
Oh, what's that there?
รถน้อยๆ อันนี้อะไร ของเล่น อ่า รถ เออ Which one?
How much is that?
It says twenty-four ninety-nine เออ รถคันใหญ่คันเล็กก็มีนะทุกคน มีเยอะหลายขนาดเลยทีเดียว เออ อันนั้นก็ชอบ อันนี้ก็ใช่
Right, that's for their nipper, that is.
จัดไป เออ หาของขวัญไปให้ลูกจับที่โรงเรียนทุกคน เยอะมากของเล่น เออ
To give out for one of the children.
Yeah. เออ
Come on, man. I'm not paying twenty-four quid.
ไม่รู้จะเลือกอันไหนทุกคน มันเยอะมาก เยอะมากจนเลือกไม่ถูก ไปก่อน มาดูรถเข็นก่อน ดูที่รถเข็นก่อนทุกคน เต็มรถเข็นแล้ว เออ อันนี้คือพ่อเขาเลือกนะ พ่อเขาเลือกเองหมดเลย
Right, wrapping paper now.
ไฟจะไปโคราช ตดดังปาดถึงราชบุรี Yeah, have a look. It's Hello, Santa Claus.
Can I have a look? Put your shoe on.
ก็อยู่จะ เออ เหยียบรองเท้าฉัน แล้วก็ให้ฉัน สวยงามมาก ฮัลโหลอันนี้เป็นม้าหมุนนะทุกคน กล่องดนตรี สวยงาม เพราะ
Fucking hell, it's not very good, is it?
เรด เอาสีแดง
What for my son?
เออ นั่นแหละ จะถูกจะแพง ขอแดงไว้ ก่อน
You don't want all red, do you?
เออ
All red.
เออ
He's a boy.
อ่ะ Why you not get another one? If you get one red, get one green.
What I just said?
เออ
Got sellotape?
ก็ we got it.
Get some more.
If you like. เออ ไป
Forty, this one is.
ช้อปปิ้งอย่างรวดเร็วทุกคน ทำเวลาเพราะต้องรีบไปรับลูกนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เอมี่กำลังเดินเอารถเข็นมาเก็บนะคะทุกคน รถเข็นที่นี่ เขาจะ ล็อกนะทุกคน ถ้าเราจะใช้ เราต้องมาปลดล็อก ก็คือมันจะมีเราใส่เหรียญไปตรงนี้นะทุกคน เวลาเราจะคืนใช่ไหม เราก็ต้อง มาถอด ออกไหม มันไม่ล็อก มันไม่อันล็อก เออเนี่ย อันนี้ใช้ไม่ได้เหรอ ปกติถ้าเรา ใส่อันนี้เข้าไปเงินมันจะเด้งออกมา สงสัยมันพัง ใส่อันอื่นสิ อันนี้คนละขนาด คนละขนาดใส่ไม่ได้ เออ มันยังไง อึ๊บ ปกติเราใส่แล้วมันจะดันออกมา ดันเงินออกมา เงินไม่ออก
สรุปว่ารถเข็นพังนะคะทุกคน เอาเหรียญคืนไม่ได้ค่ะ ก็ตอนนี้เอมี่ก็กำลังไปรับลูกชายกลับบ้านนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เอมี่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันจ้า สวัสดีค่ะ